มึงว่า ชีวิตของพวกเราต่อจากนี้จะเป็นไงวะ
ก็คง สนุกกว่านี้ละมั้ง แล้วก็คงจะไม่ต้องมานั่งเครียดโน่นนี่เหมือนที่เราเครียดกันตอนนี้หรอก
มึงกูรอแบบพวกเรา
โอ๊ย
unit จุฬาไม่ไหวแล้ววะ ต้องปังกว่านี้ล้านเท่า
จริง เออ
จ้า เรื่องว่า กลุ่มสามสายซับซ่าของพวกเราอ่ะยังอยู่ปะวะ
เอ้า ก็ต้องยังอยู่แบบนี้ไปเรื่อยๆดิ
แกชื่ออะไรนะ
เราชื่อภู
ลลิตนะ
เราชื่อออนนะ
เราบิวนะ
บิว ออนลิท
เฮ้ยพวกมึงไปไหนกันดีอ่ะ ไปคาราโอเกะกันปะไปปะภู
โอเคโอเค
ไปไปกูอยากฟังครูร้องเพลง
เอ้ย
เฮ้ยไม่เอา ไม่อยากร้อง
มึงคิดเหรอว่าคนจะชอบมึงที่ตัวมึงจริงๆอ่ะ เขาก็ชอบมึงเพราะว่าหน้ามึง นมมึง ตูดมึงทั้งนั้นแหละ
กูจะรู้ได้ไงว่ากูอยู่ที่เนี่ยกูไม่ต้องใช้เงินมากขนาดเนี้ย กูจะรู้ได้ไงว่ากูต้องมาเจอมึงอ่ะฮะมึงเป็น